มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อรอุมาอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโพสต์ จากกรณีที่มีกระแสข่าวลือว่าอรอุมาสิทธิรักษ์ อดีตนักตบลูกยางทีมชาติไทยจะย้ายมาร่วมทีม นครราชสีมาคิวมินซีวีซีเพื่อลุยศึกวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่จะเปิดฉากแข่งขันเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะทำให้อรอุมาออกมาโพสต์ตัดพ้อไปแล้วก่อนหน้านี้ ล่าสุดอรอุมาสิทธิรักษ์ได้ออกมาโพสต์ระบายผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของอรอุมา เปรียบตัวเองเหมือนดังม้าแข่ง พอเจ็บก็ถูกปลดออกจากคอกม้าทันที ชี้รักษาอาการด้วยทุนตนเอง เป็นแค่ม้าแก่ที่เหลือเวลาลงสนามอยู่น้อยนิด ไม่เห็นแก่เราก็เห็นแก่ผลงานที่เราทิ้งเอาไว้บ้างก็ยังดี อาจจะยาวไปหน่อย แต่อยากให้อ่านกันค่ะ ชีวิตม้าแข่งตอนอยู่กับคุณเราก็เต็มที่ทุกอย่าง เราวิ่งสุดแรงเกิด เราใส่ให้หมด เราทำผลงานให้เกินคุ้มค่าจ้าง ตอนเราเจ็บเราโดนปลดออกจากคอกม้าทันที เรารักษาอาการเจ็บเอง ทุนของตนเอง กันนั้นเราก็ไม่เคยเอาคุณไปนินทาว่าร้าย เราอยู่ในวงการม้าแข่งมาทั้งชีวิต เรารู้ว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไร พอเราหาคอกม้าใหม่ได้ มันไม่ยุติธรรม ถ้าเราต้องโดนกระแนะกระแหนโดนแซะไปเรื่อย เสมือนเป็นความผิดของตัวเอง เราเป็นแค่ม้าแก่ที่เหลือเวลาลงสนามอยู่น้อยนิด ไม่เห็นแก่เราก็เห็นแก่ผลงานที่เราทิ้งเอาไว้บ้างก็ยังดี รักนะคะ อรอุมา อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโพสต์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ